เลอะไร
สู้สุดตัวเลยผัวมาสู้สุดตัวเลย
ใครเนี่ย ฉันมองเห็นชู้รู้แน่
ตัวดีตัวดี
ชักอยากจะแลเข้าไปเถือ
จะถกทำไมเนี่ยจะถกทำไม
แฟนใหม่
จะถก
แฟนใหม่รู้แฟนใหม่
โอ้ยอยู่นิดเดียว
อยากเอามีดกรีดเนื้อ มันเจ็บจนเลือดจะกลัน นี่เธอมาลงผัวใหม่ มาเจอไอ้ไอ้อนันต์
เออ มาคนตัวนี้เคลียร์กับเมียมาเนี่ย
ขึ้นชื่อ ว่า อนันต์
ทำไม
หน้าตา ก็ทันสมัย
หมายถึงว่าว่าหน้าโบราณหัว
เพราะเป็นพระเอกคนใหม่
กูย้ายฝั่งก่อน
สาวๆไป เพ้อฝัน
เก่งเก่งเก่ง
ถ้าแอมได้อยู่
ทำไมจ๊ะ
ใกล้ๆคงทำให้ใจ สดชื่น ถ้าได้นอนด้วย สักคืน
ทำไมวะ
รับรองนะว่าขึ้น สวรรค์
อะไรนะ
ถ้าหากไว้ ได้นอนกับแอม ก็จะหอมแก้มทั้งวัน
โอ้ยจะมาหอมแก้ม เกี่ยวเนี่ย
เดี๋ยว
ย้อยย้อยเนี่ย
วันหนอ ทั้งวัน
มาถูกสเปคเด็กหนุ่มรู้สึกกระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวย
รูปร่างน้องเด็กเสียด้วย เดี๋ยวพี่จะช่วยปลุกปั้ม ไม่เหมือน กับคนสูงวัย
ไหวอ่ะ
เลี้ยวแลบ้างไหม พอเพียง ทำเหมือนไก่ ไก่ จะเดียง ไม่มีเสียง จะขัน กู
โอ้ยนะ
กู
มันนานไม่มีแรงขันเอาสิ โชว์ว่าเรายังมีพลังอยู่
มีเสียงไหม
พอแล้ว
โอ้ย
ว่านะ
มีปีแล้วนะมีปีแล้วเว้ย
มึงดูไว้เลยมึงดูไว้เลยไม่ใช่ใคร ไก่แก่ ดูไว้เลย
อะไร
แกแกพ่อมึงนี่
แต่เขาก็น่ารักจริงๆ
ขันไหวไหมขันไหวไหมลูกเนี้ย
แล้วขันมาเลย
เออ
ไหวไหว
เก่ง
ไหววะ ไก่อูไก่อู
มาเจอห่านหวานลิ้น อย่างนี้ต้องกิน บ่อยๆเพียงแค่ เอ็มชิมแค่นิดหน่อยแหม มันอร่อยเข้าคัน น้องไอ เขามีสูตรเด็ด ทั้งเปรี้ยวเผ็ดหวานมัน
เปรี้ยวเผ็ดหวานมันโอ้ยสี่รสชาติเลยอ่ะ
ตูดผมไม่ใช่กระสอบทรายนะโมโหไงมาบอกก็แล้วกัน ตูดบวมหมดแล้ว
ดูหรือน้องแอมคนดี
อยู่อะไร
มาปล่อย ให้มันตีท้ายครัว
เอ้ยเฮ้ยอยู่ช่องสามนี่หว่าตีท้ายครัวช่องสามอ่ะ
คนละคนละตี
ไอ้บ้า
มาหลงผู้ชายใจชั่ว
น่ารักจะตาย
เจ้าทำตัวต่ำชั้น พี่นพรัตน์ไม้หอม วันนี้ไม่ยอมยกให้
เดี๋ยวความดันขึ้น
เมียพี่มี มากมายวะ
เอ้ ยไง ไงไง
ไหนอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
โอ้
บอกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เยอะเลย
เห็นไหมล่ะแต่ละคนใส่แว่นทุกคน
ป้า
แว่นกันแดดแว่นกันแดด
เอาเขาตัดตา
ป้าไม่
แว่นกันแดดช่วงนี้แดดแรง
เอ๊ะ
แล้วแต่
พี่นพรัตน์
แม่
ไม้หอม วันนี้ไม่ยอมยกให้ เมียพี่มี มากมาย อย่างเธอนั้นไม่ไหวไม่หวั่น
แล้วแต่
สำหรับพระเอกนพรัตน์
บอกเขาไปลูกพี่
เรื่องนี้ถนัดอยู่แล้ว ผู้หญิงมารอ ต่อเป็นแถว มีแต่เจ้าแจ๋ว ทั้งนั้น ไม่ว่าจะไลน์หรือโทรศัพท์ วันวัน น่ะรับไม่ทัน
เฮ้ย
ไปโอ้ย
เข้มแข็งไว้ก่อนเข้มแข็งไว้ พึ่งอดทนอดทน
มาแล้ว
อดทน
มามา
เอาพัดก่อนรถ
แน่แล้วใช่ไหม
แน่
ต้องดึงน้องไอ กับน้องพลัง
สั่งสอนมัน มา มา
เอาเลย
ลองมาวัด กันสักคน
ดูรุ่นมั่งดูรุ่นด้วย
ไม่ว่าความแก่งความทน มองแล้วมันคนละชั้น เพราะกูเคยดู อยู่ใกล้ๆของนกน่ะแค่ไม้จิ้มฟันเลย
ควายมึงกูอายเขาไหม
อายทำไมเราคนเยอะแยะ
มึง
ฮะ
รับไม่ทัน
ทำมาอวดเก่ง
รับไม่ทัน
เข้มแข็ง
โมโหไหม
มันยังไม่ขัน
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่ขันเนี่ยแค่ไม้จิ้มฟัน
ทำไมมีมีเหรอ
ถ้าขันเนี่ยนะ
เออ
ไม้แหลม
อะไร
ไม่ต่างกันเลย
เนี่ยไม้จิ้มฟันมีประโยชน์นะเนี่ยแค่มาได้อะ
นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหนไม้จิ้มฟันกระจิตนิดเดียว
ของพี่นะ มันเล็กพริกขี้หนู
เออ
ใครได้กินไปแล้วมันจะซีซัด
โอ้โห
เฮ้ย พูดแล้วกูเปรี้ยวปากเลยว่ะ
คุยน่าดูเลย
ถ้าเป็นคุยพูดมาก
นึกว่าไปไหน
เออ
มามีผัวเด็กมาหลงเด็กนี่เอง
เด็กที่รัก
ถามหน่อยเถอะ ผัวอย่างพี่มันไม่ดีตรงไหนฮะ
เออ
ไม่ดีทุกตรงอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
เห็นพี่แก่ คนแก่เป็นยังไง
อ่า
อ้าว
เธออย่าดูถูกคนแก่
ทำไม
ใช่
ทุกวันนี้ เราอยู่ได้เพราะคนแก่ทั้งนั้น
ใช่
ที่มานั่งดูเนี่ยก็สูงวัยทั้งนั้น
ใช่
เธอได้กับหนุ่มๆแล้วเธอจะเสียใจ
เสียใจอะไร
อ้าวเดี๋ยวพวกมันไปเจอคนใหม่มันก็ทิ้งเธอแต่คนรุ่นนี้นะ เธอจะสบาย
สบายยังไง
อ่ะหากไม่สิ้นชีวิตเพราะมีอุบัติเหตุหรือป่วยไข้ ก็ได้เงินก้อนสูงสุดหกแสน
ใช่
อยู่ครบสัญญา โอ้ยเสียงเหมือนวะ ก็ได้หกแสนคืนเหมือนกัน
มึงจะดัดเสียงทำไมเนี่ย
อ้าวมึงไม่เคยดูเลยโฆษณานะ
อะไรวะ
อาลีอันประกันชีวิต
เฮ้ย
ถามตอบไม่ต้องตอบสุขภาพใดๆสักคำ
แค่มีอายุ
แค่มีอายุห้าสิบ
ห้าสิบ
ยังไม่ถึง
ฮะ
ยังไม่ถึง
ของมึงสี่สิบ
จริงเหรอ
เรียกสี่
เออ
ไม่ถึงก็ใกล้แล้วแหละ สภาพเนี้ยไม่เบาหวานก็ความดัน
มึงยืนมึงยืนจำ
เนี่ย
สภาพพี่เนี่ย
เทีย
ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก ถ้าชอบแบบนี้นะ ย้อนเวลาไปสมัยบางจานเพชรบุรีพี่หนุ่มๆนะ
โอ้โห
เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบปีที่แล้ว
อ้าวก็ต้องย้อนอ่ะ
เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ห้าสิบห้าปีโอ้ย
ลดลดไปหน่อยลดไปหน่อย
กลัวแก่ไง
ไอ้อนันต์เนี่ยนะ
ทำไม
ไอ้เต้นแบบนี้นะไม่ติดฝุ่นพี่เลยน้องพูดจริงๆ
ผิวนะผิวนะ
สภาพเนี้ยเนี่ยนะ
ไม่บอกว่าพี่เนี่ยได้จัดให้ทุกเช้าทุกเย็น ใช่ไหม
กูว่าพี่นกเป็นตุ๊ดวะ
เออ
ว่าเหรอ acting
ไอ้มันผิวนะ
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ผมนี่พลิ้วแค่ไหนอยู่ดีๆมาท้าผม
อะไร
เอาหน่อยไหมล่ะ
นี่พิ้ว
อะไร
เอาหน่อยไหมล่ะถ้าถ้าคิดว่าเต้นแจ๋วเนี่ยเอากันหน่อยไหมล่ะ
อ้าวกล้าเปล่า
ดนตรีมาได้เลย
อุ้ยจะประชันกันเหรอ
เดี๋ยวก็หอม
จะสู้เด็กได้ยังไงอ่ะ
เขาไหวเหรอ
เด็กมันต้องแข็งแรง
ไม่หวั่น บอกกันแล้วก็ไม่หวั่นหัวใจ ความรักที่ไม่เคยอาจคิดได้
เป็นไง ก็ทำได้
ว้าย
ว้าย
อะไรอ่ะ
นี่เหรอ
เขาบอกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เนี่ยเขาเป็นเกย์ใช่ไหม
บ้า
ใช่ใช่ไหม
ตายเหรอ
เขาพูดถึงความผิวไหวเห็นไหมเนี่ย
นี่คนอื่นไม่เท่าไหร่หรอก
ทำไม
กูสังเกตไอ้อนันต์ตั้งแต่หลังโลงแล้วเนี่ย
ทำไมวะ
แต่งหน้าจีบปากจีบคอแต่งถามจริงๆยาย ใช่ใช่ไหม ใช่ไหม
อะไรอีกฮิว
ว้าย
ไอ้
กูอยู่ไม่ได้แล้วโลกนี้ก็เทยเต็มไปหมดเลย
วันนี้วันนี้นพรัตน์ไม้หอมจะเปลี่ยนเป็นลิเกสาวประเภทสองแล้วนะเว้ย
เนี่ย
บ้าเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่หรอก
มึงเนี่ยเอามาแพร่พันธุ์มึงเอาเป็นคนมาแพร่พันธุ์
อีนี่เป็นนางเอก
คณะนี้เขาเป็นผู้ชายกันทั้งนั้นแหละ
งั้นบอลโลก็มีพี่ต๊อบคนเดียวสินะ
ฮะ
เป็นผู้ชายใช่ไหม
อะไรนะแอมอยาก
ว้าย
นี่นี่ไอ้ต๊อบ อย่าเป็นเลย
ทำไมอะ
ชิบหายก็เคยแก่มึงอะ
กระเทยรุ่นสงครามโลกเลยอ่ะ
ไม่เอานะไม่อยากเป็นแบบนี้ฉันล้อเล่น
อะไร ล้อเล่นอะไร เห็นกันจะจัดล้อเล่นอะไร
ก็พี่เคยเจ้าชู้ฉันก็แย่เล่นมั่ง
แม่ให้อยู่กับเรานี่รักนักรักหนา พี่นพอย่างนู้นพี่นพอย่างนี้
ขอโทษ
ทิ้งมาว่าเราแก่มาว่าเราสูงวัย
น่ารัก
อะไร
เพื่อนแม่แม่ไม่ให้ทิ้ง
เพื่อน โอ้โห ไม่ถือว่าถีบเลย
เพื่อนไม่ตุ่มเนี่ย
เน่พี่แอม
คราวหน้าคราวหลังอย่าเล่นอย่างนี้นะ
เออ
มาเล่นแบบนี้ถ้าพี่หัวใจวายไปทำไง
เออ
งานเนี่ยรับเต็มไปหมดเลยเนี่ยปีนี้งานเราเยอะมากเลยนะ
ใช่
เข้าใจไหม
งานรับไว้กี่กี่คืนเนี่ยประมาณ
ยี่สิบกว่าคืนน่ะ
เอาไม่รู้เหรอ
เออทำไม
ทำไมอ่ะ
เจ้าภาพคืนหมดแล้ว
อ้าว
หลังจากเขาดูที่งานที่ปทุมก็คืนงานหมดเลย
ดูที่ปทุมน่ะยังไม่คืนหรอก
ทำไมอ่ะ
ดูที่นี่ เจ้าภาพวันพรุ่งนี้โทรมาบอกแล้ว
หาต่ออีก
ไม่ต้องมา
มา
มึงอะไม่ต้องมา รู้ว่าไปงานโหเราเล่นมามามา
เนี่ยเห็นไหมคนแก่เป็นอย่างนี้แหละ
เขาไอ้พวกนี้เขาจริงๆแล้วเขาว่างเขาจะมา ไอ้เนี่ย
ขอโทษนะ
ของก่อนนะเนี่ย
นิดนึงขอโทษ
งอนแล้วเพื่อน
ไม่พูดเงี้ยไม่พูดเงี้ย
นัตตี้
มันขี้น้อยใจด้วยพี่มัน
หนูเสียหายนะ
เขาหน้าเขาหลังมาช่วยพี่เราเล่นเราเล่น
ขี้น้อยใจไง
เขาอยู่เดอะคอมเมดี้นะเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก
น่าจะให้ธรณีสูบไปเลยอีดอก
อ่ะไอ้เหี้ย ชิบหายกูไม่ได้มาทำบุญมั้งธรณีจะสูบกูแล้วเนี่ย
มาแย่งอาชีพกูไปแดกหมดเลยเพราะมึงมานี่แหละกูเลยไม่ได้รางวัลเลยวันนี้
อะไร โอ้ยไอ้เหี้ยกูได้ด้วยมั้งน่ะ
เขามาช่วยก็ดีแล้วมึงเนี่ย
เอามาช่วยเหรอ
เขาบอกว่าเขาว่างเขาจะมาช่วยแต่ถ้าเขาถ้าเขามีงานประสิทธิ์เขาต้องไปครับผัวเขา
เอา ว้าย อ้าวนี่นี่รู้หรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเขามาช่วยเนี่ยเขาไม่คิดค่าตัวเลยแม้แต่บาทเดียว
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
เขามาช่วย
เออไม่เพราะกู
เพราะกูเบิกไปแล้ว
อ้าว
ไวกว่าอีก
ว่า มาแต่หัวค่ำเชียว
ข้าวหลังอย่าเล่นแบบนี้นะ
ล้อเล่น
ไอ้น้อง ข้าวหลังเองทำอะไรต้องดูตาม้าตาเรือด้วย
สั่งสอนให้เรารุ่นพี่
เขาน่ะมีลูกมีผัวแล้วจะมาทำให้ครอบครัวเขาบ้านแตกสลายขาดยังหนุ่มยังแน่นอย่างเองเนี่ยนะอย่างเงี้ยไม่เหมาะหรอก
ทำไม
โน่นข้างๆโน่น
ฉันก็จะอธิบายให้ฟังความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เห็นเลย
มึงเต้นนะมึงเต้น
คนคนนี้คนคนนี้ไม่ใช่ใครเลย
ไม่ใช่ใคร
ใคร
เขาคือเมียฉันเอง
ลั่น
ทำไมอ่ะ
นี่แก๊ปมึงหมดยังไงยิงทั้งคืนเลย
ทำไม
มึงไง
ก็เมียกู
เมียเหี้ยอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันล่อกูเมื่อเย็น
ว้าย
ล่ออะไร
เมียใครกันแน่เนี่ย
ฮะ
ล่ออะไร
ล่อก๋วยเตี๋ยวกันนะเมื่อเย็นนะ
อ๋อ
กูเลยใจหายหมดเลย
ล่อหลอกไปจ่ายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออ
อย่ามามองหน้าฉัน
จะไปไหนก็ไปเองไปได้แล้ว
ไป
เน่เน่ มานี่ดิ
ไปไหนกัน
อยากรู้เหลือเกิน
จับมืออย่างเงี้ย
ผู้ชายชุดดำเนี่ยที่มาโบกเวกโวยวายเนี่ยเขาเป็นเป็นผัวหรือพ่อ
ไม่รู้จัก
เฮ้ย
จะได้จะได้เรียกก็ถูก
เป็นผัว
นี่พี่แอม
ผัวงั้นเหรอแล้วทำไมเล่นอย่างนี้
เนี่ยไอ
ฮะ
พูดเรื่องแก่นะ
อะไร
อย่าว่าเลยนะพูดเรื่องแก่
ทำไมอ่ะ
มีแฟนแก่เนี่ยดีตอนแรกนี่มีเมียแก่
ทำไม
เออหวังนะสิเขาแปดสิบแล้วอ่ะ
พูดเป็นเล่นอ่ะ
เขาแปดสิบแล้วแต่งงาน
บอกไปบอกไป
เฮ้ย
อยากได้สมบัติไงเขารวยอยากได้สมบัติรู้หรือเปล่าบอกคิดไว้ว่าอีกปีเดียวก็คงตาย
อ่ะ อ่ะปี
รู้หรือเปล่าตอนเนี้ยไอสักแอะยังไม่ไอเลยอ่ะ
ยังไม่ตายเลยเหรอ
ที่หายกูกระท่อนกระแท่นอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้ปีหน้าจะตายก่อน
มึงก็ตาย
แสดงว่าหนังเหนียวอะสิเนี่ย
หรือเปล่า
มึงก็ตายก่อน
สิ่งที่ข้าทำไปเมื่อสักครู่นี้ข้าล้อเล่นอันที่จริงแล้วข้าจะขอแนะนำตัวข้าเอง
ล้อเล่น
ข้าไม่ใช่สามัญชนธรรมดาในนามของข้าเองราชโอรสแสนฟ้าหลวง
ฮะ
เจ้านี่หว่า
ใคร ใคร
กะแล้วเชียว ลักษณะแบบนี้ ท่าทางแบบนี้ต้องมีเชื้อกุสุมาราชาติเป็นกษัตริย์แน่นอน
เฮ้ย
เมียหม่อมฉันเอาไปเลย
นะ ไม่ได้ จะไปทำอะไรเราไม่ฉันจะอยู่กับพี่ดิ
เอาเหรอ
ข้าเองต้องขอบใจเจ้ามาก แสดงว่าเสด็จพี่จักรพงศ์ ใช้ให้เจ้านั้นมาช่วยข้าใช่หรือไม่
ใช่